สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม มายคราฟ อีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ สวัสดีตาอ้วน
ช่วยด้วยช่วยด้วยเราติดอยู่ในมิติประหลาด
เฮ้ย เฮ้ย เธอติดอยู่ในมิติอะไรนะอ้าว
เชื่อเหรอ
<laughs> โห เธอหลอกเขาอ่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าแค่ยืนอยู่บนบล็อกแรกนะคะ จะได้อุปกรณ์เอาชีวิตรอดสุดโหดค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือแร่ที่เราจะต้องไปหานะคะ ทุกคน แค่เรายืนอะโถเขาจะแสดงให้น้องๆดู แค่เรายืนแบบนี้
<chuckles>
โอ้ย ของก็จะเด้งเข้ามาในตัวเรา โอ้โห
เฮ้ยลงมาได้แล้ว
ยืนค้างนี่บอก <laughs> ยืน ยืนค้างนี่คือบอกบอกเลยว่าได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ก็คือของอ่ะ มันจะเข้าให้ทุกคนนะคะ อุ้ย ต้องมานั่งทิ้งเนี่ย ดูดิ โอ้ ของเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ อะ โอเค
<laughs>
แล้วก็ต้องมานั่งทิ้งใหม่อีก เธอ
<chuckles>
เธออย่าแกล้งเขา
<laughs>
อย่า พอแล้วอ่ะ
อย่า ยอมแพ้
<laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อย่าอ่อนแอ
แย่ว่ะเธออะอย่าพอแล้วไม่เอาแล้วเขาจะเคลียร์ของให้หมด
แม้จะร้องไห้
โอเคค่ะ ซึ่งภารกิจของเรานะคะ ก็คือพี่ขวัญจะให้เวลานะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน ในการที่จะหาอุปกรณ์นะคะ จากแร่ iron ทอง เพชร แล้วก็ netherite ค่ะทุกคน ใครที่หาได้เยอะกว่านะคะ คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะทุกคน ไอ้ ไอ้อ้วนแกล้งอีกแล้ว โอ้โห
<laughs>
โอ้โห น้องคง น้องคงบอกทำไมพี่ไม่ทับเคลียร์ล่ะ พี่
<laughs>
อย่าแกล้งเขา
<laughs>
ของมัน easy เกินอะของมันได้ง่ายมากเลยทุกคน เราไม่อยากได้แล้ว โอเค พร้อมหรือเปล่า เราจับเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะ
เออพอผม <chuckles>
เอ้ย พร้อมเฉยว่ะ พร้อมได้ไง ห้ามไปเก็บของตรงนี้นะ ให้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เลยนะ
เออแน่นอน
แน่ใจเปล่า เฮ้ย เขาแอบงุบงิบเก็บไว้แน่เลยทุกคน เราไม่เห็นมือเขาอะ ต้องแอบงุบงิบเก็บไว้แน่เลย
<chuckles> เนี่ย เนี่ยกดดูเลขเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยกดกดดูก็อ่ะ
เออ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจับเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มจ้า ไปแล้ว ตัดต้นไม้ก่อน ตัดไม้ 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 ตัดไม้อะ <laughs> อะไร
<chuckles>
พี่มาแกล้งเขาทำไม โถ เขาบอกเลยว่าเขาเป็นคนดวงดีอะ ยังไงเขาก็ต้องเจอแร่เยอะกว่าโอเคแน่ๆ เชื่อพี่ดิ น้อง น้อง น้องต้องเชื่อพี่แล้วแหละ
พูดได้ก็พูดไปพูดอะไรก็พูดไป
เออว่ะ ไม่อยากขิงเยอะว่ะทุกคนเดี๋ยวแพ้อีก ทำไมเราแข่งอะไรเธอไม่เคยชนะสักอย่างเลยอะเขาแพ้ทุกอย่างเลยอะ
เพราะว่าเป็นเธอ
แต่เขาไม่แพ้อย่างเดียวนะ รู้ป่ะอะไร
อะไร
เขาเขาไม่แพ้เธอไง
ฮะ
เขาไม่แพ้เธอไง
ฮะ
เธออะเธอที่เป็นเธออะ
ฮะ
เหนื่อยจัง
เหนื่อยจริง
เหนื่อยใจจริงๆอุ้ยตรงนี้มีถ้ำไปลงถ้ำนี้เลยละกันพี่ว่าน่าจะได้อะ โอเคโอเค ได้ iron แบบง่ายๆเลยทุกคนโอเค เราไม่ต้องหาแล้ว iron เนี่ย <laughs> ไปใส่ของใส่ของให้ครบแล้วก็ไปหาแร่ต่อไปกันทุกคนเฮ้ยโอเค
มีชุดถ่านไหมฮะ
ไม่มีไม่มีชุดถ่านเขาลืมไปว่าเราจะไม่มีอาหารกินนะเดี๋ยวเขาทับคีปก่อน
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นอะไร
เร็วเร็ว เร็วๆจะตายแล้ว
เธอคิดว่าจะเจอทองแบบง่ายๆเลยแบบไม่ต้องขุดเลยเหรอเวลาเรายังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ยทุกคนเฮ้ยเขาขุดแล้วว่ะเขาขุดแล้วว่ะทุกคนเขาขุดแล้วเรารอไปกับเขาดีกว่านะเราจะได้ไม่ต้องขุด ล้อเล่นล้อเล่น ไอ้ก็ไปข้างๆเฉยๆไม่ได้ไง
ไม่ได้
อยากไปด้วยอยากไปด้วยไปด้วยได้ไหมครับผมขอไปด้วยครับ เฮ้ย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 เขาโชคดีจังอะขุดมาเจอถ้ำอะเฮ้ยเขาขุดไปต่อเฮ้ยเขาขุดไปทางแร่ต่อไปด้วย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  ไปด้วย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  <laughs> คุณรู้ได้ไงว่าทางโอ๊ยโอ๊ยเจมคุณรู้ได้ไงว่าทางนี้มันจะมีถ้ำต่อฮะหรือคุณมั่ว
ได้ยินเสียง
จริงดิหูฟังคุณดีขนาดนั้นเลยเหรอตอนนี้ผ่านไปประมาณสองนาทีเขาไม่ได้ยินเขาได้ยินเสียงน้ำเฉย
ไม่ได้ยินเหรอ ก็ได้ยินเสียงน้ำ
ไม่ได้ยินเสียง monster เลยเฮ้ยนี่ไงนี่ได้ยินเสียง monster แล้ว skeleton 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 ไม่มี เฮ้ยเขาเจอแล้ว ว้าวว้าว อ้าวอ้าวอ้าว อย่านะอย่านะพวกแกอย่าทำร้ายฉันโอเคโอเคเห็นใช่ไหมโอเคเห็นใช่ไหม
<chuckles>
โอเคเห็นใช่ไหมเขาหยิบก่อนแล้วล่ะ เอามาดิโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราได้ชุดเพชรแล้วทุกคน
เออ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเคเท่ากับว่าตอนนี้คะแนนของเราก็เสมอกันทุกคนสองสองตอนนี้ที่เหลือที่เราต้องต้องไปหาก็คือ อืมทอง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 แล้วก็ netherite ค่ะทุกคนเฮ้ยโอเคเขาไปไหนแล้ววะ เขาไปเจอทองแล้วเหรอ เฮ้ยเขาขุดจะยับเลยระวังซอมบี้ข้างหลังพี่ว่าทองจะอยู่ในนี้หรือเปล่าไม่มีว่ะทุกคนเฮ้ยทำไมเราโชคดีจัง <laughs> เจอถ้ำเฉย ว้าย
อ้า
ใครระเบิดตุ้มตั้มโอเค
อะไร
เธอจะไปเหมืองทองเหรอ
เปล่า
เธอจะทำทอชเหรอ
ใช่
เธอจะทำอะไรเหรอแต่เขาเห็นทองแล้วนะ
ทำก็
<laughs> เขาเห็นทองแล้วนะ เขาใส่ชุดทองก่อนนะ เย่โอ้ยโอเค <laughs> ขี้โกงอะเราอะ โอ้ยมันเป็นชุดของเขา โอเคเก็บเก็บของให้ครบด้วยนะเดี๋ยวเราจะมานับกันตอนสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูของก่อนเขาเคลียร์ของก่อนว่าของของผมครบแล้วผมจะไปในนรกแล้ว หาเจอง่ายแบบแปลกๆเลยทุกคน เอ้า จริงเหรอโผล่ในโอ้โหว่ะโผล่ในปราสาทเลยว่ะ มันไม่ได้อยู่ในปราสาทนะ มันจะอยู่เอ่อข้างล่างนะ
มันสีอะไร
อะไรมันสีอะไร โอ้โห เธอไม่ได้ไปศึกษา Netherite มาก่อนเหรอ เขาก็บอกเธอไม่ได้หรอกถ้างั้นอะ
สีดำปะ
ยินดีนะ สู้ๆนะ
สีดำปะ
อืม ไม่บอก
แล้วลงไงอะเนี่ย
ลงแล้วเขาลงแล้ว เขาจะบอกแค่ว่ามันจะอยู่ที่ชั้น Y เออเออหมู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 
เธอลงยังไงอะ
เขาก็โดดลงมาเลย โดดลงมาตรงต้นไม้อ่ะ มันจะอยู่เออแถวชั้น Y ตั้งแต่ Y แบบ Y ศูนย์ขึ้นไปถึง Y ยี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนะ ประมาณนะ คุณหาเอาครับผมอยู่ที่ดวงคุณแล้วว่าคุณจะเจอไหม
โอ้ยโอ้ย
อยู่ที่ดวงของคุณแล้วว่าคุณจะเจอหรือเปล่า
Y เท่าไหร่นะ Y
Y หนึ่ง Y หนึ่งถึง Y ยี่สิบประมาณ โดยประมาณ
โอ้โหได้ Y สี่สิบหก
โอ้ยแต่ขุดมาตรงนี้มันเป็นไอเนี่ยแล้วว่ามันเป็นมันระวังเอ่อคำเตือนในนรกนะคะ ก็คือลาวาไหลเร็วมากๆเลยนะคะ พี่พีคะพี่พีต้องระวังนะคะเขาขุดมาตรงนี้มันเป็นทะเลลาวาแล้วว่ะมันมันต้องไปหาที่อื่นนะโอเคเราต้องหา Netherite ให้เจอทุกคนเพราะว่าตอนนี้คะแนนเราเท่ากันสามสามนะคะทุกคนอยู่ที่ว่าใครจะเจอ Netherite ก่อนกัน
เราเจอเหมือนทรายนี่คืออะไร gravel อ่ะมี gravel ในนี้ด้วย
อ่านชื่อสิก็มันคือ gravel ไงล่ะ
มี gravel ในนี้ด้วยเหรอ
มีสิ มีมี gravel ในนี้ด้วยแหละมันคงไม่ใช่หรอกนะดูในตัวก่อนเลยว่ามีอะไรเด้งเข้ามาไหมไม่มีนะ
อ่ะคุณยืนเฉยๆคุณอยู่เฉยๆอ่ะคุณยืนเฉยๆ
ผมยืนเฉยๆอยู่
<laughs>
ทำไมอ่ะ ทำไมโอ้โหแล้วดูแล้วดูเขาหยามเขายืนเหยียบย้ำๆให้เขาดูดูเขาดูเขา ทำไมอ่ะมันมาเจอง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
เขาขุดตกตกมาเรื่อยๆเลยอะครับ
โอ้ทำไมโชคดีจังอ่ะนี่เขาขุดมาแบบไกลอยู่นะมันยังไม่เจอเลยอ่ะทุกคน
มีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามมีสามอัน
ให้ตายดิเฮ้ยแต่ว่าก็ยังไม่ชนะป่ะเวลายังไม่หมดอ่ะ
เปล่าก็เธอบอกเจอก่อน
เราก็มีโอกาสเสมอ เราไม่เราหมายถึงว่าไม่
เธอบอกว่าใครเจอก่อน
เขาไม่ได้พูดว่าเจอก่อนเขาพูดว่าถ้า
ย้อนคลิปครับผมขอดูคลิปครับ
จริงเขาไม่ได้พูดว่าใครเจอก่อนเขาพูดว่าถ้าเกิดใครเจอของโอเคโอเคหมายถึงว่าถ้าเกิดใครเจอได้ก่อนมันก็ได้คะแนนก่อนนี่นะ
ผมขอดูคลิปครับ <laughs> อา
เขายังไม่แพ้เว้ยเธอเขายังมีสิทธิ์เพราะเวลายังเดินอยู่
เธอต้องทิ้งเธอต้องทิ้งของออกไปก่อน
เขาไม่มีไม่มีอะไรอยู่ในตัวเขาเลยมีแต่แร่ในตอนนี้
ให้เขาขออนุญาตกลับไป
มาดูเลยมาดูเลยตอนนี้เวลาเหลือเจ็ดนาทีเขาต้องหาให้ได้เนี่ยภายในเจ็ดนาทีเนี่ยถ้าเขาหาไม่เจอเลยคือเธอก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยเว้ย
เจอเร็วเกินโอ้เจ็ดนาทีเองมันก็ต้องเจอแล้วแหละ
เออเจอเร็วเกิน ผมยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
<laughs>
มันจะหมดเวลาผมจะแพ้แล้วเนี่ยเหลือเวลาอีกสี่นาทีเนี่ย ผมจะแพ้จริงๆเหรอทุกคนพี่จะแพ้จริงๆเหรอทุกคน
ผมจะเรียงของให้เหมือนกัน เพื่อเป็นการไม่แกล้งพี่เอ็มก็จะเกินไป
พี่จะแพ้จริงๆเหรอทุกคน
จะนั่งเรียงของเล่น ๆ รอ
พี่จะแพ้จริงๆเหรอทุกคน พี่ไม่ยอม ทำไมงะ ดวงดีเกินไปแล้ว เหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้ว
ยิ่งขุดยิ่งสว่าง
ว้าย ลาวา อ้า
<giggles>
อยากจะร้องไห้ พี่เจอได้ไงวะ
แต่แบบเจอแต่ของ <laughs>
เฮ้ยอะไรอะทุกคน พี่แพ้แบบแพ้ราบคาบเลยอะคือพี่ไม่เจอแร่อะไม่เจอแร่เลยอะทุกคนเนี่ยอี Netherite เนี่ย
นี่ขุดมาจากทางของเคเอ็นโดยที่
ขาดแค่แร่เดียวเองอะ
เค เอ็น แบบไม่ได้มาทางนี้ด้วยนะ
เออ นั่นแหละทุกคนมันอยู่ที่ดวงจริงๆด้วยเออวันนี้พี่ขวัญก็แพ้ไปอีกแล้วอะทุกคน
อ้า
โอเคค่ะทุกคนนะน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะ
แบบว่าเก่งอะครับ
วันนี้ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน <laughs> บ๊ายบายค่ะ